โอเคครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ อันนี้เป็นการ นะครับก็สลามยามตอนเย็นนะครับผม เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบ Action Cam Action Camera นะครับเป็นกล้องที่ความคมชัด เอ่อ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ดองแสงมันไม่มาก ถ้า ถ้าแบบ มันต้องใช้แสงเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวลองมาลองมาเทสกันสั่นไปในตัวด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าหาแสงนะ โอเคเดี๋ยวผมลองวิ่งดูแล้วกัน นี่ผมวิ่งแล้วนะ ท่านผู้ชมดูเพื่อนๆดูนะครับว่ากันสั่นเป็นยังไงบ้าง กันสั่นก็ดีไหมนะครับยี่ห้อนี้ วิ่งนะเหนื่อยหอบหอบหอบ หอบมากเลย อ่า โอเค อ่าดูดูดูเจ้าไก่ เจ้าไก่ ไก่ก็วิ่งนะครับ อ่ามันจะมีอยู่ตัว <laughs> ที่หลงฝูงอยู่ในพวกนี้ เป็นไก่เถื่อนนะ หน้ามืดนะ มันชดเชยแสงไม่ค่อยดีถ้าแบบถ่ายกลางแจ้งอ่ะดีมากเลยผมว่ากล้องเนี้ย โอเค อ่ะเดี๋ยววิ่งกลับบ้านกัน มันจะมืด โอเคไปดูกัน